สวัสดีครับเกม Minecraft ซึ่ง เราจะมา ทัวร์แบบซีรีส์นะครับ เป็นซีรีส์เจ้าแห่งนักรบนะครับ ซึ่งผมก็ทำเสร็จแล้วนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งนะครับ นะตรงนี้ก็ เป็นเราทหารองครักษ์นะ ซึ่งตรงนี้นะครับเป็น ที่ สำนักงานคืออะไร จากนักรบอะที่แบบ ที่อยู่จากนักรบ ตรงนี้คือที่ที่จะเข้าไปในนี้นะครับ คือเขาจะเข้าไป หาเนี่ยเครื่องนักรบนะ และนี่คือ ผู้ต้อนรับนะ นะ ช่างมัน และนี่คือห้องพยาบาลนะครับ ใครบาดเจ็บอะไรมาตรงนี้ได้นะครับ ขึ้นไปข้างบนนี้ก็จะเป็นห้องพยาบาลชั้น2ขึ้นไปข้างบนนี้ก็จะเจอแบบ กำลังประชุมกันอยู่นะครับ คือแผนที่โคตรน่าแง้วสูงเลย ใช่แผนที่น่าโคตรแง้วสูงเลย ต่อไปตรงนี้นะครับ ครับตรงนี้ผมก็ยังไม่ได้ ตรงนี้นะครับเป็นที่ รวม แบบเบิกอาวุธเบิกอาวุธ วันที่เบิกอาวุธนะ ที่เบิกอาวุธตรงนี้คือห้องสมุด ห้องสมุดมากมายห้องนี้ นะครับ แล้วนี่คือบรรณารักษ์ มันไม่ค่อยใหญ่มากนะครับ แต่ก็ค้างพอสมควร เพราะของที่ใช้ต้องการมันเยอะ มา ตรงนี้ เป็นห้องที่ใช้สำหรับการเรียนเล่นบนนาฬิกาเฝ้า ห้องนี้เป็นห้องพักทหารระดับ S แล้วก็นี่คือโรงอาหารข้างบนคือโรงอาหารของ พวกนักโทษแล้วไม่ใช่ โรงอาหารของ ทหารแล้วก็ข้างล่างคือ ของนายพลนะครับ ตรงนี้เอาไปแล้ว นี่เอาไปแล้วเอาไปแล้ว ตรงไหนอีกยังไม่เอา บอกแล้ว นี่ก็ห้องนี้โอเค ห้องนี้ไม่รู้จะทำอะไรดีช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะครับผม ไม่รู้จะทำอะไรดีอะ ห้องนอนเหรอ ห้องนอนนัก ห้องนอนเหรอ ห้องนอนรวม เอาไหม เออ มันห้องเก็บของ เอาห้องเก็บของดีกว่า เอาเป็นห้องเก็บของอะ เราใช้หีบปกติไม่ได้ เราต้องใช้หีบระดับสุดยอด อัตโนมัติ เบนเทน เขียวเขียวเหี้ยอะไรด้วย ปึ๊บปึ๊บ เราหีบปกติไม่ได้ไง เราต้องการหีบที่สุดยอด Amazing Thailand อ่ะ ห้องเก็บของเสร็จแล้ว เออ อ่ะ ทำห้องเก็บของเสร็จแล้ว ห้องเก็บของตอนนี้อาจจะค้างนิดนึงนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะ แต่ไม่ได้อะไรเลย คลิปสั้นๆ เป็นแบบคลิปสั้นๆนะครับ คือมันยังสร้างไม่เสร็จด้วยแหละ โอเค มันยังสร้างไม่เสร็จด้วยแหละ โอเค